กศนเพื่อทุกคน หวังให้ปวงชน ทุกคนมีการศึกษา ส่งเสริมสร้างสรรค์ให้มีปัญญา ให้มีวิชา นำมาพัฒนาชาติไทย ความรู้คือแสงทองนำทาง หวังที่เลือนลาง ย่อมมีลู่ทางสดใส ศักดิ์ศรีได้รับคือความภูมิใจ หนทางของไทย ก้าวไปพร้อมกัน
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน รายการก้าวไกลกับกศน.ก็ได้กลับมาพบกับท่านผู้ฟังเหมือนเช่นเดิมนะครับ รายการนี้เป็นรายการวิทยุเพื่อส่งเสริมการจัดการศึกษานอกระบบและการจัดการศึกษาตามอัธยาศัยของสถาบันพัฒนาการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งผลิตขึ้นเพื่อให้สาระความรู้ และความบันเทิงแก่ท่านผู้ฟังสำหรับรายการในวันนี้ ผมนายสุชาติสุวรรณประทีปครูสถาบันกศน.ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเป็นผู้ดำเนินรายการ จะได้นำข้อมูลสาระความรู้จากบทความดีๆในเรื่องอะโวคาโดและกัญชา กับประโยชน์ที่หลายคนคาดไม่ถึงมานำเสนอแก่ท่านผู้ฟังครับ ในช่วงหน้าช่วงนี้พักรับฟังเพลงเพราะๆกันก่อนนะครับ
งอยหินสามบานบึงการแดนงามคือทอดคน คือทอดคำผู้บ่าวผู้โกผู้เคยสัญญา วอนปู่อือลือ นาคราชแห่งภูลังกาดึงจองหา เข้าขึ้นมาภูลังกา ลุโตนอีลาแน่เด้อ จำได้บ่อายจื้อได้บ่อายครั้งหนึ่งที่เราเคยไปท่องแดนทำถิ่นภูลังกา เบิ่งหินสามวานจังหวัดบึงกาฬเมื่อปีผ่านมาไผน้อบอกย้ำคำว่าฮักอีลาหน้าปูอื้อ ลือบ่จำบ่จื้อจักหน่อยแน่บ่ตรงเสียนปูนาคานั้นนอนบจอกก็สัญญาคือ แถมยังลอยกอตลอดปองหินชัดจนคนลือยามห่างเปลี่ยนเบอร์มือถือเปลี่ยนทุกอย่าง เบอร์ทางติดต่อ หรือว่าอายลงไปในเมืองบางบทถึงไม่ยิงลับแลกำหนดให้อยู่ตรงนั้นสั้นบ่ ถ้าหากบ่แม่นละไอเป็นหยังเงียบนานแท้นอ ก้อนหินสามวานยังอยู่เคียงกันพร้อมลูกแม่พ่อแต่น้องนั่งเงาก็ซอคิดหอดไปเดียวฟ้า เว กา คือพ่อบ่อายคือหอดบ่อายมือนี้บึงการดังหลายคนแห่ไปไหว้ปูนาคา ก็เหลือแต่อายแห่งจอบแห่งซ้อมก็บ่เห็นมาจุดธูปบอกเสียนนาคาอย่าให้สัญญา อีลา เป็นมัน หรือว่าอายลงไปในเมืองบางบทถึงไม่ยิงลับแลกำหนดให้อยู่ตรงนั้นสั้นบ่ ถ้าหากบ่แม่นละไอเป็นหยังเงียบนานแท้ นอ ก้อนหินสามบานยังอยู่เคียงกันพร้อมลูกแม่พ่อแต่น้องนั่งเหงาก็ซอเที่ยวจอบมารอฟ้า เว กาคือพ่อบ่อายคิดฮอดบ่อายมือนี้บึงการดังหลายคนแห่ไปไหว้ปู่นาคา คนสัญญาห่างคิดฮอดจังถิ่นภูลังกาจุดธูปบอกเสียนนาคาอย่าให้สัญญา อีลา เป็นมัน ย้ำฝันละก็พอแต่เจ้า ย้ำฝันละก็พอแต่เจ้า ย้ำเหงาแห้งเศร้าบ่สวงแห้งเศร้าบ่สวงเฮาเป็นห่วงละเพิ่นคือใจดำแท้ดำแท้โอ้ยดำแท้ดำแท้ใจแน่แต่ฝ่ายเดียวเกี่ยวละผ่านเจิดไปหาหมองไม่ได้ละเซินทิมบ่เคินบ่อายเว้าละนายนายเจ้าของนี่ละเขาลืมเขาลายังใจตั้ง คิดฮอดความหลัง ที่ผู้ ลังกา
ครับหลังจากฟังเพลงเพราะๆจบลงไปแล้ว ช่วงนี้เรามาพูดถึงอะโวคาโดผลไม้มากประโยชน์ หลายๆคนก็ทราบดีกันดีว่าผลไม้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวช่วยในการรักษาสุขภาพในแง่ต่างๆอีกทั้งหากได้รับประทานสิ่งนี้เมื่อไร ก็น่าจะนำเรื่องความชุ่มฉ่ำให้กับตัวเองอยู่ไม่มากก็น้อย แต่ก็มีอีกผลไม้ชนิดหนึ่งที่จะสร้างประโยชน์ให้กับร่างกายอยู่ประมาณหนึ่งซึ่งอะโวคาโดคือคำตอบของผลไม้ที่ว่านี้ อะโวคาโดเป็นผลไม้ที่ถือได้ว่ามีผลดีต่อสุขภาพอย่างมาก เพราะมีทั้งวิตามินและแร่ธาตุที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายกว่า 20 ชนิด และมีสารต้านอนุมูลอิสระอยู่มาก อีกทั้งยังมีประโยชน์ในอีกหลากหลายด้าน คือบำรุงสมอง บำรุงดวงตา ลดความเสี่ยงโรคมะเร็ง ไปจนถึงประโยชน์ต่อสุขภาพในด้านอื่นๆ ในแง่ของรสชาติอะโวคาโดมีรสจืด และมีปริมาณของไขมันที่สูง โดยอะโวคาโดโดยปริมาณ 100 กรัม มีไขมัน 15 กรัม ซึ่งหลายคนอาจจะมองว่ากินแล้วอ้วนแน่ๆ แต่การรับประทานอะโวคาโดนั้น ไม่ได้ทำให้อ้วนหรือมีน้ำหนักตัวเพิ่ม เพราะไขมันในอะโวคาโดจัดเป็นไขมันชนิดที่ดี อีกทั้งยังมีน้ำตาลน้อย และมีไฟเบอร์สูง ทำให้รู้สึกอิ่มนาน ช่วยในการลดน้ำหนักได้เป็นอย่างดี ขณะเดียวกันโดยปกติ ผลไม้ทั่วไปส่วนใหญ่ ให้คาร์โบไฮเดรต แต่อะโวคาโดเป็นผลไม้ที่ให้ไขมันดีในปริมาณที่สูง เพราะมีประโยชน์กับร่างกายมาก ซึ่งไขมันที่ว่านี้ก็คือ กรดไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยว ที่ช่วยลดไขมันเลวในเลือด ลดความเสี่ยงการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดได้ นอกจากนี้ยังมีสารอาหารชนิดอื่นที่มีประโยชน์อีกมากมาย คุณค่าทางโภชนาการและสารอาหารในอะโวคาโด 100 กรัม หรือประมาณครึ่งลูก พลังงาน 160 กิโลแคลอรี่ ไขมันทั้งหมด 15 กรัม ซึ่งเป็นไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยว 10 กรัม คาร์โบไฮเดรต 9 กรัม ซึ่งเป็นใยอาหาร 7 กรัม โปรตีน 2 กรัม ในคุณค่าทางโภชนาการอะโวคาโดมีวิตามินและแร่ธาตุสูง เช่น วิตามิน B ช่วยป้องกันโรคเหน็บชา วิตามิน C ช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน วิตามิน K ช่วยป้องกันการแข็งตัวของเลือด วิตามิน E ช่วยต้านอนุมูลอิสระ ลดการอักเสบในร่างกาย โฟเลต ป้องกันภาวะซีดโลหิตจาง โพแทสเซียม ช่วยควบคุมความดันโลหิตเป็นต้น ประโยชน์ของอะโวคาโดต่อสุขภาพ 1. เป็นแหล่งของกรดไขมันชนิดดี อะโวคาโดมีไขมันชนิดดีคือกรดไขมันไม่อิ่มตัวตำแหน่งเดียวกันถึง 70% ซึ่งมีประโยชน์ต่อหลอดเลือดแดง เพราะจะช่วยลดไขมันเลวในหลอดเลือด เช่น คอเลสเตอรอลชนิด LDL และไตรกลีเซอไรด์ อีกทั้งยังช่วยในเรื่องของการลดโอกาสเสี่ยงของโรคเส้นเลือดหัวใจตีบและโรคหัวใจวายที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตได้ 2. บำรุงระบบประสาทและสมอง ในวัยหนุ่มสาว วัยทำงานที่ต้องใช้ทั้งแรงกายและแรงสมอง ควรรับประทานอะโวคาโดเป็นประจำ เพราะในอะโวคาโดมีกรดโอเลอิก ซึ่งมีผลดีและจำเป็นต่อระบบประสาทและสมอง โดยกรดไขมันชนิดนี้อาจช่วยลดความเหนื่อยล้าของสมอง และช่วยกระตุ้นการทำงานของระบบประสาท ให้มีประสิทธิภาพและตอบสนองได้ดีมากยิ่งขึ้น 3. ลดความเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็ง ในอะโวคาโดมีวิตามิน E ซึ่งมีฤทธิ์ในการช่วยต้านอนุมูลอิสระ ช่วยป้องกันเซลล์ในร่างกายไม่ให้ถูกทำลายจากมลพิษรอบตัว ทั้งจากภายในและภายนอก ทั้งยังช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งเต้านมในผู้หญิง เพราะอะโวคาโดมีลูทีน ซึ่งเป็นหนึ่งในสารต้านอนุมูลอิสระในกลุ่มของแคโรทีนอยด์ 4. บำรุงและรักษาดวงตา ในอะโวคาโดมีสารลูทีนและสารซีแซนทีน ซึ่งมีประโยชน์อย่างยิ่งต่อสุขภาพดวงตาที่มีส่วนช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคทางดวงตาหลายชนิด ที่สำคัญคือโรคต้อกระจกและโรคจุดรับภาพเสื่อม 5. มีโพแทสเซียมสูง ในอะโวคาโด 100 กรัม จะมีโพแทสเซียมสูงถึง 14% ซึ่งจากการวิจัยพบว่า หากเราได้รับโพแทสเซียมในปริมาณที่มากพอจะสามารถช่วยลดความดันโลหิตได้ ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญของโรคหัวใจ นอกจากนั้นโพแทสเซียมยังมีส่วนช่วยการรักษาสมดุลของน้ำกรดด่างในร่างกายของเราอีกด้วย 6. มีไฟเบอร์สูง อะโวคาโดครึ่งลูกมีไฟเบอร์ 6.7 กรัม โดยแต่ละคนมีความต้องการไฟเบอร์ในปริมาณที่แตกต่างกันออกไป ใน 1 วัน ผู้หญิงควรได้รับไฟเบอร์ 25 กรัม และผู้ชายควรได้รับไฟเบอร์ 38 กรัม แค่รับประทานอะโวคาโดครึ่งลูกก็เกือบได้ไฟเบอร์ในปริมาณที่ต้องการในแต่ละวันแล้ว ครับ ข้อความดีๆเรื่องอะโวคาโดได้รับการเผยแพร่เมื่อวันที่ 6 ธันวาคม พ.ศ. 2565 ผ่านทางเว็บไซต์ของผู้จัดการออนไลน์ คือ mgronline.com ครับ ช่วงนี้พักฟังเพลงกันอีกสักเพลง เดี๋ยวกลับมาพบกันครับ
น้องเป็นสาวหำหามหนากะงามแต่ว่าหุ่นบ่ดีถึกแต่คนบูลลี่อยากหุ่นดีแท้เด้วะ สุดเคยหลวมเมื่อในสวมบ่ได้สันกะใหญ่ไขมันล้วนๆสิกินยาลดความอ้วนกะยานซอกนี่ล่ะค่ะ เลียนกันแล้วมันก็ยังบ่ลดเขากะอดซอกเบิ่งกะมิดลงอยู่ดอกสองขีดแดกเข้าไปหมูกระทะ สิไดเอทก็ยังเฮ็ดบ่ได้อาหารไทยจะไม่แซ่บอีหลีซ่าไข่มุกเนยกรอบก็มีเบิดสัตว์นี่คงบ่จอยดอกค่ะ แต่พอมาเจอกับเธอ เธอเป็นถึงเทรนเนอร์กล้ามเบอร์เรอสูงยาวเขาก็ยาว อยากให้ซอยซอยซอยได้ไหมซอยเทรนน้องให้หุ่นดีได้บ่ เบิ้ลละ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 เบิ้ลให้น้องแน่ เบิ้ลละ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 เบิ้ลให้น้องแน่ตายแท้ๆถ้าอายบ่เบิ้ลให้ เบิ้ลละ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 เบิ้ลให้น้องแน่เบิ้ลละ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 เบิ้ลให้น้องแน่มาทำแม่เบิ้ลไขมันให้น้องแน่มาทำแม่เบิร์นไขมันให้น้องแน่ เบิ้ลละละลันเอาเบิ้ลละละลันเอาเบิ้ลละละลันเอาเฮเฮเบิ้ลละละลันเอาเบิ้ลละละลันเอาเบิ้ลละละลันเอาเฮเฮ แต่พอมาเจอกับเธอเธอเป็นเทรนเนอร์กามเบอร์เรอสูงยาวเขาก็ยาว อยากให้ซอยซอยซอยได้ไหมซอยเทรนน้องให้หุ่นดีได้บ่ อ้าว เบิ้ลละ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 เบิ้ลให้น้องแน่ เบิ้ลละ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 เบิ้ลให้น้องแน่ตายแท้ๆถ้าอายบ่เบิ้ลให้ เบิ้ลละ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 เบิ้ลให้น้องแน่เบิ้ลละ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 เบิ้ลให้น้องแน่มาทำแม่เบิ้ลไขมันให้น้องแน่มาทำแม่เบิร์นไขมันให้น้องแน่ เบิ้ลละเบิ้ลละเบิ้ลละเบิ้ลเบิ้ลให้น้องแน่เบิ้ลละเบิ้ลละเบิ้ลละเบิ้ลเบิ้ลให้น้องแน่ตายแท้ๆถ้าอายบ่เบิ้ลให้ เบิ้ลละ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 เบิ้ลให้น้องแน่เบิ้ลละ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 เบิ้ลให้น้องแน่มาทำแม่เบิ้ลไขมันให้น้องแน่มาทำแม่เบิร์นไขมันให้น้องแน่ เบิ้ลละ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 เบิ้ลให้น้องแน่ เบิ้ลละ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 เบิ้ลให้น้องแน่ตายแท้ๆถ้าอายบ่เบิ้ลให้ เบิ้ลละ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 เบิ้ลให้น้องแน่เบิ้ลละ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 เบิ้ลให้น้องแน่มาทำแม่เบิ้ลไขมันให้น้องแน่มาทำแม่เบิร์นไขมันให้น้องแน่
ครับช่วงที่2นี้เรามาฟังสาระความรู้ในเรื่องของกัญชากับประโยชน์ที่หลายคนนึกไม่ถึง เมื่อพูดถึงกัญชา สิ่งแรกที่ทุกคนนึกถึงก็คือ ถ้าในช่วงก่อนหน้านี้สัก 3-4 ปี ภาพของกัญชาที่หลายคนคุ้นเคย ก็คงจะหนีไม่พ้นการเป็นยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง ที่มีอันตรายต่อชีวิต ห้ามมีไว้ในครอบครอง เพราะถือว่าเป็นสิ่งผิดกฎหมาย แต่กระแสการนำกัญชามาใช้เพื่อประโยชน์ในด้านอื่นๆ เริ่มเป็นที่สนใจของผู้คนมากขึ้นในช่วง 1-2 ปีที่ผ่านมา เนื่องจากมีการพูดถึงประโยชน์ต่างๆของกัญชาเพิ่มมากขึ้น จากที่เคยเป็นยาเสพติดที่ห้ามยุ่งเกี่ยว กลายเป็นพืชสมุนไพรที่ดูมีประโยชน์ในทางการแพทย์อย่างมหาศาล เริ่มมีการยอมรับการใช้กัญชามากขึ้น และมีแนวคิดที่จะปรับเปลี่ยนกฎหมายเพื่อให้สามารถนำเอากัญชามาใช้อย่างถูกกฎหมาย วันนี้เราจะชวนให้ทุกคนมาทำความรู้จักกับกัญชา พืชสมุนไพรที่เป็นมากกว่ายาเสพติด และมีประโยชน์แบบที่คุณก็นึกไม่ถึง กัญชาเป็นพืชดั้งเดิมที่มีอยู่ในหลายประเทศทั่วโลก มีชื่อวิทยาศาสตร์คือ Cannabis sativa sub indica ส่วนใหญ่แล้วจะเจริญเติบโตได้ดีในเขตอบอุ่นของทวีปเอเชียและยุโรป การมีอยู่ของกัญชานั้น คาดว่ามีการใช้มาตั้งแต่สมัย 5,000 ปีก่อนคริสตกาล เนื่องจากมีการพบเอกสารโบราณที่มีการบันทึกการนำเอากัญชามาใช้งาน เพราะกัญชาเป็นพืชที่มีเส้นใยสูงและแข็งแรง จึงนำเอามาใช้ในการถักทอ ทำกระดาษ และใช้ทำเป็นเชือกล่าสัตว์เป็นต้น บางส่วนยังมีการกล่าวไว้ว่าการนำกัญชามาใช้เพื่อเสพติดอีกด้วย ส่วนในประเทศไทยนั้น จากหลักฐานบนภาพวาดฝาผนังของวัดพระแก้ว จะเห็นได้ว่าคนไทยมีการนำกัญชามาใช้ในช่วงต้นรัตนโกสินทร์นั่นเอง กัญชาทำอะไรได้มากมายกว่าที่คุณคิด อย่าเพิ่งมองว่ากัญชาเป็นพืชที่เคยจัดว่าเป็นยาเสพติดจะต้องอันตรายเสมอไป ใครจะรู้ว่าพืชต้นเล็กๆเหล่านี้ ทุกๆส่วนของต้นกลับมีประโยชน์อย่างมากมาย ซึ่งจะสามารถนำไปทำเป็นอะไรได้บ้างนั้นไปดูกันเลยครับ 1. เปลือกและเส้นใย กัญชานั้นเป็นพืชประเภทป่านและปอ คุณสมบัติเด่นของพืชชนิดนี้คือจะมีเส้นใยที่เหนียวมาก ในอดีตจึงมีการนำมาใช้ทำเป็นเชือกมัดของหรือสิ่งทอนั่นเอง ส่วนในปัจจุบันได้มีการศึกษาวิจัยเพิ่มเติมเกี่ยวกับเส้นใยของกัญชา พบว่าในเส้นใย80%เป็นเซลลูโลสที่มีคุณสมบัติย่อยสลายได้ง่าย ไม่มีพิษที่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม จึงกลายเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการนำมาผลิตสิ่งของต่างๆ เพื่อช่วยลดปัญหาขยะที่ย่อยสลายได้ยาก นอกจากนำมาทำเป็นเชือกหรือสิ่งทอแล้ว ยังสามารถนำเส้นใยของกัญชา มาทำเป็นกระดาษได้อีกด้วย และยังมีการค้นพบว่ากระดาษที่ทำมาจากต้นกัญชานั้นไม่ต้องใช้คลอรีนเหมือนกับกระดาษที่ทำจากไม้อื่นๆ จึงทำให้ลดการเกิดสารไดออกซิน ที่เป็นสารสังเคราะห์ชนิดหนึ่ง ที่มีความเป็นพิษร้ายแรงต่อมนุษย์ โดยเมื่อสารนี้เข้าสู่ร่างกายจะสะสมอยู่ได้ประมาณ 7-10 ปี ตามส่วนต่างๆของร่างกาย เช่น ม้าม ตับ ผิวหนัง กล้ามเนื้อ และนอกจากนี้ยังสามารถขับออกมาทางน้ำนมได้อีกด้วย ทำให้ทารกที่รับประทานนมแม่มีโอกาสได้รับสารอันตรายนี้สูง อาการของคนที่ได้รับสารชนิดนี้เข้าไปจะมีอาการเบื่ออาหาร น้ำหนักลด มีสิว และขนขึ้นในส่วนต่างๆมากผิดปกติ ปวดเมื่อยร่างกาย ถ้าสะสมอยู่ในปริมาณมากพอ อาจจะส่งผลให้กระเพาะอาหารเป็นแผล เกิดมะเร็งตับ ท่อน้ำดี และเนื้อเยื่อต่างๆ ในสตรีที่กำลังตั้งครรภ์ อาจจะทำให้เด็กในท้องเกิดความผิดปกติหรือแท้งได้ 2. ใบกัญชา ประโยชน์ของใบกัญชานั้น เรียกได้ว่ามีอย่างมากมายเลยทีเดียว โดยส่วนใหญ่แล้วจะนำเอาใบมาสกัดเป็นสารแคนนาบิดอยด์หรือ CBD ที่ไม่มีฤทธิ์ต่อระบบประสาท เพื่อให้นำมาใช้เป็นส่วนประกอบของยารักษาโรคต่างๆ เช่น บรรเทาอาการวิตกกังวล ช่วยให้ผ่อนคลาย ลดความเครียด บรรเทาอาการนอนไม่หลับ หรือในผู้ป่วยโรคลมชัก โรคพาร์กินสัน ก็มีการนำเอา CBD มาใช้เช่นเดียวกัน ทำให้ผู้ป่วยสามารถลดอาการที่ไม่พึงประสงค์ของโรคเหล่านี้ และทำให้การรักษาสามารถดำเนินไปได้ด้วยดี แต่การนำมาใช้ในผู้ป่วยนั้นจะต้องเป็นการใช้งานตามที่แพทย์สั่งเท่านั้น ไม่ควรนำมาใช้ด้วยตัวเอง เพราะเสี่ยงที่จะทำให้เกิดผลข้างเคียง และอาจจะทำให้เกิดอาการของโรคทรุดลงด้วย นอกจากการนำมาใช้เพื่อส่วนประกอบของยารักษาโรคต่างๆแล้ว ยังมีการนำเอาใบกัญชามาเป็นส่วนประกอบของอาหารอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นของคาว ของหวาน หรือเครื่องดื่ม ก็มีให้เลือกมากมายเช่นกัน เอาใจสายเขียว คนรักกัญชาสุดๆ เมนูที่ฮิตและหลายคนได้ลองและบอกว่าอร่อยสุดๆ ก็คงหนีไม่พ้น บราวนี่กัญชา เยลลี่กัญชา น้ำกัญชาสด กาแฟกัญชา ผัดกะเพรากัญชา ไก่ย่างกัญชา เป็นต้น โดยแต่ละร้านผู้ผลิตจะชูจุดเด่นเป็นอาหารอารมณ์ดี เนื่องจากสรรพคุณของกัญชาที่มีฤทธิ์ทำให้รู้สึกผ่อนคลาย หายกังวล จะเป็นตัวช่วยที่จะทำให้คนที่ได้ลองชิมนั้นอารมณ์ดีขึ้นอย่างแน่นอน 3. เมล็ดกัญชา อีกหนึ่งส่วนของกัญชาที่แม้จะเป็นแค่ส่วนเล็กๆ แต่ประโยชน์นั้นไม่เล็กเลย โดยเมล็ดกัญชานั้นเรียกได้ว่าเป็นส่วนที่เต็มไปด้วยโอเมก้า 3 และ 6 ซึ่งเป็นกรดไขมันจำเป็นที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายมากๆ นอกจากนี้ยังมีสารอาหารและแร่ธาตุอื่นๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นวิตามิน E โซเดียม ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม แคลเซียม แมกนีเซียม เหล็ก กำมะถัน และสังกะสีนั่นเอง ด้วยประโยชน์จากแร่ธาตุและสารอาหารเหล่านี้ จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้มีการนำเอาเมล็ดกัญชามาใช้ในทางการแพทย์มาตั้งแต่ยุคโบราณ ในยุคปัจจุบันที่มีการอนุญาตให้ใช้กัญชาในทางการแพทย์ ได้มีการศึกษาและวิจัยเกี่ยวกับกัญชาเพื่อรักษาโรคมากมาย ซึ่งตัวเมล็ดกัญชานี้ก็สามารถนำมารักษาโรคได้เช่นกัน ตัวอย่างเช่น โรคหัวใจในเมล็ดกัญชานั้นมีปริมาณของอาร์จิไนน์สูง เป็นส่วนช่วยทำให้เกิดไนตริกออกไซด์ในร่างกาย ซึ่งเจ้าตัวนี้เป็นโมเลกุลที่ช่วยทำให้หลอดเลือดดำเกิดการขยายตัว และมีการปลดปล่อยเลือดได้ดี ส่งผลให้ความดันโลหิตลดลง และช่วยลดความเสี่ยงที่จะเกิดโรคหัวใจได้อีกด้วย โรคผิวหนัง เนื่องจากเมล็ดกัญชานั้นเป็นส่วนที่มีปริมาณของโอเมก้า 3 และ 6 สูง ซึ่งทั้งสองสิ่งนี้เป็นกรดไขมันที่มีความจำเป็นต่อการสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกาย ผู้ป่วยที่มีอาการของโรคผิวหนัง เมื่อได้รับน้ำมันกัญชา ก็จะทำให้มีปริมาณของกรดไขมันในเลือดที่สูงขึ้น ส่งผลให้อาการผิวแห้งคัน หรือโรคทางผิวหนังต่างๆดีขึ้น อาการ PMS ในผู้หญิง สำหรับอาการ PMS นั่นก็คืออาการที่มีความผิดปกติทางร่างกายและทางจิตใจในช่วงระยะเวลาก่อนการจะมีประจำเดือนประมาณ 1 สัปดาห์ ซึ่งผู้หญิงหลายคนมักจะประสบกับปัญหาอาการนี้อยู่ทุกๆเดือน ซึ่งในตัวเมล็ดกัญชานั้นมีกรดแกมมาไลโนเลนิกที่ช่วยลดอาการ PMS ได้ และยังช่วยให้อาการปวดหลัง ปวดเต้านม อาการหดหู่ และความหงุดหงิดลดลงอีกด้วย เรียกได้ว่าประโยชน์ของกัญชานั้นมากมายมหาศาลเลยทีเดียว และยิ่งในตอนนี้ที่ประเทศได้มีการประกาศปลดล็อกกัญชาแล้วทำให้กัญชาเสรีสามารถนำมาใช้ได้อย่างไม่ผิดกฎหมาย สิ่งที่จะตามมาในอนาคตจะเป็นเรื่องที่น่าสนใจว่ารูปแบบธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับกัญชาจะสามารถเติบโตได้ขนาดไหน ผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งเกษตรกรที่ปลูกกัญชา ผู้ผลิต ร้านค้าที่ขายผลิตภัณฑ์กัญชา จะมีการพัฒนาอะไรออกมา เพื่อเอาใจผู้บริโภคบ้าง คนที่ได้ประโยชน์เต็มๆจากเรื่องนี้คือผู้บริโภคอย่างเรานั่นเอง ส่วนอีกจุดหนึ่งที่น่าจับตาคือวงการแพทย์ที่มีการนำเอากัญชามาใช้รักษาคนไข้นั้น ก็เปิดกว้างมากขึ้นเช่นกัน ในวันข้างหน้าผู้ป่วยอาจจะมียารักษาโรคที่ช่วยให้อาการป่วยต่างๆทุเลาลง หรือช่วยให้ผู้ป่วยไม่ต้องทนต่อความเจ็บปวดระหว่างการรักษาได้ดีขึ้นกว่าตอนนี้ย่อมเป็นเรื่องที่ดีทั้งต่อผู้ป่วยและแพทย์ผู้รักษาแน่นอน ครับ สำหรับบทความเรื่อง กัญชากับประโยชน์ที่คาดไม่ถึงได้เผยแพร่เมื่อวันที่ 2 ธันวาคม 2565 โดยผู้จัดการออนไลน์ เว็บไซต์ mgronline.com ครับสำหรับเวลารายการในวันนี้ได้หมดลงแล้ว พบกันได้ใหม่กับรายการก้าวไกลกับกศน.ในครั้งหน้า วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
กศน.กศน.นั้นเป็นชื่อย่อกรมการศึกษานอกโรงเรียน เพื่อบริการมวลประชาพัฒนาอ่านเขียนให้มีโอกาสได้เรียนทัดเทียมโดยทั่วหน้ากันกศน.ช่วยเป็นพลังสอนให้ทุกอย่างทั้งทางอาชีพและสายสามัญ อยากเรียนแขนงใด ศึกษาได้ตามใจใฝ่ฝัน ทุกคนมีสิทธิ์เหมือนกันไม่แบ่งชนชั้นด้านการศึกษา